สวัสดีครับช่างแล็กนะครับ คลิปนี้อยู่กับงานซ่อม hybrid inverter อีกเช่นเคยนะครับ ก็ซ่อมอยู่ทั้งวี่ทั้งวันนะ เครื่องไฮบริด เยอะซะเหลือเกิน เคสนี้นะครับ ก็เจองานหินอีกแล้วนะครับ ก็ เป็นอาการทั่วไป IGBT ช็อตทั่วไปแต่เช็คสัญญาณหมดแล้วนะครับ ฝั่ง AC out นะ เช็คสัญญาณ PWM มาครบทุกจุดทั้งความถี่ต่ำความถี่สูงนะครับ สัญญาณขับ IGBT มาปกติ แต่ปรากฏว่ามันทำ 220 โวลต์ออกไม่ได้ มันขับ pure sine wave ออกไม่ได้นะครับคลื่นออกมาไม่เป็น pure sine wave เลยนะครับคลื่นเสียหายไปหมด ขยุกขยิกขยีไปหมดนะ สิ่งที่สงสัยก็คือนี่นะครับแกน low pass นะนี่แกน inductor ตรงนี้เดี๋ยวเราจะทดสอบเปลี่ยนแกนดูกันว่ามันจะได้ไหมนะครับ เบื้องต้นก็ ทำการวัดค่าเหนี่ยวนำของแกนไปแล้วแกนมันไม่ช็อตนะ แกนไม่ช็อตแต่ค่าเหนี่ยวนำของแกนเหมือนจะน้อยผิดปกติ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบเปลี่ยนแกนดูว่ามันจะได้ไหมนะครับ IGBT เปลี่ยนแล้วนะครับ IGBT ไม่ช็อตชุดไดไม่เสียซ่อมหมดแล้ว เคลียร์ภาคจ่ายไฟหมดแล้วนะครับ ฝั่งที่ทำหน้าที่ Rectify ก็ไม่เสีย MOSFET เคลียร์หมดแล้วนะครับ ตัวนี้โดนจิ้งจกเข้ามานะครับ โดนจิ้งจกเข้าไม่รู้ว่าเข้าจุดไหนนะ แต่เคลียร์ไปแล้วแหละ ตอนแรกมันใช้งานได้แล้วนะครับ sine wave ออกอย่างดี แจ้งลูกค้าเสร็จไปแล้วเครื่องนี้นะ แจ้งลูกค้าเสร็จลูกค้าก็โอนตังมาแล้วด้วยนะ <laughs> สำหรับเคสนี้โอนตังมาแล้วด้วย ปรากฏว่าเอาไป test นะครับ ขึ้นเครื่องทดสอบ test เครื่องก่อนส่งลูกค้าขึ้นมันไม่ผ่านออกมาเนี่ยไม่เป็น sine wave เลยอย่างที่บอก ก็เลยต้องเอามารื้อแก้ซ่อมใหม่ ก็พอมารื้อดูก็อย่างที่บอกไป IGBT MOSFET ไม่ช็อตเลยชุดไดไม่เสียภาคจ่ายไฟปกติ แต่คิดว่าน่าจะเป็นที่แกนนะตอนนี้นะเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนแกนดูว่าจะหายไหมนะครับ เดี๋ยวยังไงถ้าเปลี่ยนแล้วได้ เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับ